มาดูบริการที่ ufriend กันค่ะ ที่นี่มีบริการอะไรบ้าง มาดูกันเลย บริการเราครบวงจร ทั้ง iPhone iPad
Wow.
วางดาวน์ iPhone เบาๆ เริ่มต้น สี่พันเก้าร้อย บาท iPhone ผ่อนเริ่ม หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บาท iPad ผ่อนเริ่ม เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ทุกเครื่องคือใหม่แกะกล่อง ประกันศูนย์แท้ หนึ่ง ปี ดาวเดือนนี้ ผ่อนเดือนหน้า ส่วนใครที่เก็บเงินไม่อยู่ เรามีบริการออมดาว ออมเงินถึงยอดดาว รับเครื่องทันที เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาท iPhone มือสองก็มี เป็นเครื่องสภาพดี ผ่านการตรวจสอบแล้ว ถูกมากๆเลยนะคะ แถมเรายังเป็นบริษัทจริง มีสาขาทั่วไทย เช็คสาขาที่มีตอนนี้ ดูเลย มีทุกภาคทั่วไทยเลยนะคะ คิดจะผ่อน iPhone คิดถึง ufriend นะคะ เพราะว่าผ่อนง่าย ไว ชัวร์ สนใจมาลงทะเบียนกับเรา ทักแชทหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ